เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ปีเก่ากำลังจะผ่านไป ปีใหม่กำลังจะย่างเข้ามา แทน ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมประเพณี ที่จะอำนวยความสุขให้แก่กันและกัน ก็มีการอวยพร ให้ คนที่เรา รักนับถือ ชอบพอ มีความสุข ตลอดปีใหม่ ที่จะมาถึง อาตมา ขออนุโมทนา และอำนวยพร ให้ญาติโยมทั้งหลาย มีความสุข เช่นเดียวกัน กับทุกๆท่านที่อวยพรกัน ด้วยจิตใจ อันเปี่ยมไปด้วยความ ปรารถนาดี ให้ญาติโยมมีความสุข ตลอดปีใหม่นี้ ความสุข จะเกิดมีขึ้นได้ สมบูรณ์นั้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน มีความสามัคคี คือมีความรักสามัคคีพร้อมเพรียงกัน มีเมตตาอารีต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ความสุขนั้น ก็จะมีอย่างเต็มที่ สั้นๆนี้ อาตมาก็ขออวยพร ให้ญาติโยมทุกท่าน จงประสบความสุข ความเจริญ โดยอ้างบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณงามความดีที่ญาติโยมทุกๆท่านได้บำเพ็ญไว้จงมารวมเป็น พลวะปัจจัย ปกป้อง คุ้มครอง ให้ทุกๆท่าน ปราศจากสันพโรคาพาธ ภัยพิบัติอุปัทวะอันตรายทั้งปวง ประสบแต่โชคดีมีสุข โดยทั่วกัน ทุกๆท่านตลอดปีใหม่นี้ด้วยเทอญ